YALA on the way
กำลังจะไปที่สวนอ่า
ส่วนส้ม
ส้ม
ทุกคน นี่ไง อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากๆ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูหนึ่งวันกับไร่ส้มโชกุนเบตงจังหวัดยะลา ไปดูกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ที่ไร่ส้มโชกุนศศินันของดีเมืองยะลาเป็นสวนส้มออร์แกนิกในอำเภอเบตงที่มีเนื้อที่กว่า สามสิบ ไร่ และมีต้นส้มกว่า ห้าร้อย ต้น และส้มโชกุนเบตงเนี่ยจะบอกว่ามีรสชาติที่มีความแตกต่างจากส้มที่อื่นมากๆเลย มีรสชาติที่มีความหวานแล้วก็เปรี้ยวปลายๆแล้วก็ลักษณะเด่นของส้มโชกุนเบตงเนี่ยจะบอกว่าผิวมันนี่สวยมากๆเลยออกจากเหลืองนวลๆหน่อยนึง เดี๋ยวจะหนูจะลองชิมนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเด้อ
ว้าว โอ
ทุกคนอร่อย้มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องของเราชิม
บิสมิลลาห์สามสองหนึ่ง อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากๆกินแล้วแบบละมุน
ทุกคน ใช่แล้วนะคะถ้าใครที่แบบว่ามาเที่ยวที่สวนส้มเบตงนะคะ
อืม
จะบอกว่าที่เนี่ยเราจะได้กินส้ม
A few moments later.
ใครที่ยังไม่ลองนะคะต้องมาลองนะคะ ส้มโชกุนเบตงอร่อยมาก
YALA on the way
ไฮไลท์สำคัญของวันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่คูแคมปิ้ง
โอ้โห จะบอกว่าที่นี่นะคะ มีความสวยงามมาก
และที่นี่นะคะก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลแม่หวาดอำเภอธานโตจังหวัดยะลา เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแห่งใหม่ของคนยะลา ใครที่ชอบการท่องเที่ยวสไตล์แคมปิ้งหรือว่าการท่องเที่ยวสไตล์ธรรมชาติก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ คูแคมปิ้ง มาดูแสงพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า ใครที่อยากจะมาพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์แนะนำมาที่นี่ได้เลยนะคะ
และตกค่ำนะคะ ก็จะมีกิจกรรมกินของอร่อยๆ ใครที่อยากจะมาพาครอบครัวมาแคมปิ้ง ปิ้งย่าง ที่นี่ก็มีอุปกรณ์เตรียมให้เราด้วยนะคะ
และตอนนี้นะคะก็เช้าแล้วเห็นไหมทุกคนนี่คือแสงแรกยามเช้าของที่นี่มันตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ดูหมอกยามเช้าจะบอกว่าท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามมากๆ แล้วก็ใครที่อยากจะมาดูหมอกนะคะ จะบอกว่าแนะนำมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะมาก็ลิซ่ากับนุยาก็แนะนำทุกคนมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับทริปหนึ่งวันหนึ่งคืนที่ลิซ่ากับนุย่าพาทุกคนไปเที่ยวสวนส้ม แล้วก็ไปชมทะเลหมอกหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบกันนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ ตามรอยของเราสองคนนะคะก็สามารถไปเที่ยวได้ จะบอกว่าจังหวัดยะลายังมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่มากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็แนะนำมากๆเลยนะคะยะลาบ้านเรา